ท่านผู้ชมคะดิฉันยืนอยู่บนโซล่าลอยน้ำหรือว่า solar floating ที่องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ และท่านผู้ชมที่ดื่มนมสดไทยเดนมาร์กหรือว่านมวัวแดงนี้นะคะ ท่านมีส่วนร่วมในการช่วยลดภาวะโลกร้อนค่ะ เพราะว่าพลังงานที่ใช้ในโรงงานผลิตนมสดไทยเดนมาร์กนะคะ เป็นพลังงานสะอาดที่มาจากพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรือว่าอสค ทั้ง 4 แห่งนะคะ ได้ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ทั้ง solar rooftop นะคะหรือว่า solar floating รวมๆกันแล้วนะคะ เกือบ 5 เมกะวัตต์ค่ะ และที่สำคัญนะคะ อสค ไม่ต้องควักเงินลงทุนสักบาท เงินลงทุนมาจากไหน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาเข้ามาติดตั้งให้ทั้งหมดเลยค่ะ ในโครงการ ESCO ช่วยลดรายจ่ายค่าไฟให้อสค และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ พาท่านผู้ชมมาคุยกับผู้บริหารของอสค และผู้บริหารของ PEA กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านรองชนรงค์คะที่มาของการติดตั้ง solar rooftop solar floating นี่คืออะไรคะ
จริงๆ ไทยเดนมาร์กเราเองก็เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผลิตผลิตภัณฑ์จากนมโคสดแท้ 100% คือแบรนด์ไทยเดนมาร์กวันนี้เราเล็งเห็นเรื่องการลดค่าใช้จ่ายนะครับเราการติดตั้ง solar floating เพื่อลดค่าใช้จ่ายด้านค่าไฟลดภาวะโลกร้อน
แต่ละปีเนี่ยอสคมีค่าใช้จ่ายค่าไฟเนี่ยเท่าไหร่คะ
จริงๆ ค่าจ่ายค่าไฟนะครับเรามีอยู่ 4 โรงงานใหญ่ๆ เรามีอยู่ที่สุโขทัยนะครับที่สระบุรี
ค่ะ
ที่ขอนแก่น ที่ปราณบุรี ค่าไฟที่เราเสียเองเนี่ยเราอยู่ประมาณสัก 8 ล้าน 9 ล้านถึง 10 ล้านต่อเดือน
แล้วพอติดตั้งโซล่าทั้งหมดรวมแล้ว4ที่เนี่ยเกือบ5
ครับ
เมกะวัตต์
เราลดต้นทุนได้ส่วนหนึ่งเลย ต้นทุนเราอยู่ที่ 1 ค่าน้ำนมดิบ 2เนี่ยค่าสาธารณูปโภคคือค่าไฟ
ค่าไฟ
เราเห็นตรงนี้ชัดเจนเลยว่ามันลดค่าใช้จ่ายได้ส่วนหนึ่งเลยครับ
ค่ะ ค่ะพออสคต้องการจะลดค่าไฟลดภาวะโลกร้อนแล้วเนี่ยแล้ว ทำไมมาปรึกษา PEA คะ
PEA เป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับเรื่องการไฟฟ้า เพราะ PEA น่าจะเป็นผู้นำ
ค่ะ
นะเกี่ยวกับเรื่องการไฟฟ้า
ท่านรองสมปองครับพออสคมาปรึกษาแล้วเนี่ย PEA แนะนำยังไง
จริงๆมันเป็นอาชีพของเราอยู่แล้วนะครับเป็นงานที่เราทำมานานแล้วในส่วนของ
ค่ะ
PEA ที่เราเอาตัวโซล่ามาใช้เนี่ยเนื่องจากว่าโซล่ามันถูกลงนะครับเราก็พยายามที่จะแนะนำในการเอาพลังงานสะอาดตัวนี้ นะครับเราก็แนะนำทางอสคว่า ถ้ามาทำตรงนี้อสคไม่ต้องลงทุนเลย PEA จัดลงทุนให้ ทุกอย่างนะครับ
คืออสคไม่ต้องจ่ายสักบาทเดียว
ครับไม่ต้องจ่ายสักบาทเลย
PEA ออกให้หมดเลย
ครับคือเราลงมาปุ๊บเนี่ยเรามาสำรวจก่อนว่าสภาพเขาเป็นยังไงถ้ากรณีอย่างที่นี่นะครับที่ประจวบเนี่ย
ก็มีบ่อน้ำ
เขามีบ่อน้ำถ้าบ่อน้ำเราดูแล้วว่าสามารถทำ floating ได้เราก็มาสำรวจว่าการใช้โหลดของที่เนี่ยใช้ไฟเดือนละเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเอาแผงเนี่ย มาออกแบบจำนวนเท่าไหร่ถึงจะใช้พอกลางวัน
คือดูว่าจริงๆแล้วกลางวันเนี่ยใช้ไฟจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ติดตั้งแผงให้มันใกล้เคียงกับความต้องการใช้ตอนกลางวัน
ครับ ใช่ครับ
รูปแบบที่ PEA ลงทุนให้ทั้งหมดแบบนี้คล้ายๆกับ ESCO ใช่ไหม
ถูกครับเป็น ESCO Model
อ๋อค่ะตัว ESCO Model เนี่ยอสคเนี่ยเขาต้องจ่ายคืนเงินเรายังไงคะ
เวลาเราผลิต ไฟฟ้าออกมาจำนวนหน่วยออกมาแล้วคิดเป็นวงเงินนะครับ
ค่ะ
ถ้าเขาจ่ายให้กับไฟฟ้าปกติอย่างกรณีนะครับ1 ล้านหน่วย ราคาต่อหน่วยประมาณ4.50 บาทก็ 4.5 ล้าน
ค่ะ ค่ะ
อสคก็จะได้ประหยัดแต่ละเดือนประมาณ 5-6 แสนบาท
ค่ะคือไม่ต้องลงทุนแต่สามารถประหยัดค่าไฟรายเดือนได้
ได้
คือจ่ายน้อยกว่าที่จ่ายซื้อไฟหลวงในช่วงปกตินั่นเอง
ครับนั่นคือการประหยัดค่าใช้จ่าย
ค่ะ รองชนรงค์คะแล้วทุกวันนี้เนี่ยไฟฟ้าที่ได้จากโซล่าทั้งหมดเนี่ยเพียงพอในการใช้ตอนกลางวันไหมคะ
เข้าที่จากการประเมินระหว่างอสคกับ PEA เนี่ยที่เราติดระบบ solar floating เนี่ยก็ติดมาก็เพียงพอต่อการใช้ไฟโดยเฉพาะตอนกลางวันนะครับเพียงพอต่อเข้ากระบวนการผลิตแต่โอเคตอนคืนเราไปใช้ไฟของหลวง
ค่ะ กลางวันใช้พลังงานสะอาดส่วนกลางคืนก็ไปใช้ไฟจากหลวง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือซื้อปกตินั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะประโยชน์ที่อสคได้รับคืออะไรบ้าง
ประโยชน์ที่เห็นชัดๆหนึ่งการลดค่าใช้จ่ายขององค์กรวันนี้เรื่องสำคัญหนึ่งเรื่องลดค่าใช้จ่าย
ค่ะ
2นะครับเรื่องภาวะโลกร้อนนะครับตรงนี้ก็เห็นว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ลดภาวะโลกร้อน3เป็นที่ที่เราศึกษาและเป็นต้นแบบการลดค่าใช้จ่ายของภาคอุตสาหกรรม
ทางอสคจะขยายไปสู่ส่วนอื่นๆอีกไหมคะ
เราศึกษาความเป็นไปได้อาจจะต้องให้ทาง PEA มาช่วยแนะนำ
ค่ะ
วันนี้เรามองถึงต้นน้ำนะครับภาคเกษตรกรหรือศูนย์รับนมดิบที่รับนมดิบพวกนี้ใช้ไฟฟ้าตลอดใช้ไฟฟ้าทั้งวันเหมือนกัน
ค่ะ
เราแนะนำนะภาคเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม2สหกรณ์ศูนย์รับน้ำนมดิบ
ค่ะ
ตรงนี้ที่เอามาช่วยประหยัดพลังงาน
รองสมปองคะแบบนี้ PEA คงต้องเข้ามาให้คำปรึกษาอสคเพิ่ม
ยินดีครับ
ค่ะ
ยินดีที่จะร่วมมือกัน
ธุรกิจไหนบ้างที่เหมาะกับ ESCO Model คะ
ทุกธุรกิจครับเรายินดีเข้าไปให้คำปรึกษาและก็เข้าไปทำให้นะครับสามารถติดต่อ PEA ได้เกือบทุกสำนักงานของ PEA นะครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เห็นตัวอย่างดีๆที่อสคกันไปแล้วนะคะใช้พลังงานสะอาดลดค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าและที่สำคัญคือลดภาวะโลกร้อนด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ